สวัสดีครับ กลับมาพบกับคลิปที่สองนะครับผม คราวนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการเปลี่ยนล้อยางให้กับ taxi ของ Majorette นะครับผม งานของ Majorette ก็ถือว่าสวยงามดีใช้ได้ แต่ล้อไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามา ดูกันว่าถ้าเกิดเปลี่ยนให้มันเป็นล้อยางเนี่ยมันจะสวยและเท่ขนาดไหนกันนะครับผม อันนี้เป็นล้อยางนะครับผม ที่เราจะมาเปลี่ยนใส่ให้ taxi กันนะครับ ดูนะครับ มี taxi แกะออกมาจากแพ็คแล้วผม ใช้ วิธีการหัวแร้งจี้ตรงหมุดนะครับเพื่อเอา ถอดฐานมันออกมานะครับ ซึ่งวิธีการแกะรถเนี่ยก็ดูจากคลิปที่แล้วได้ แกะออกมาก็จะเห็นว่ามี เป็นแท่งเหล็กนะครับที่ว่า รั้งไม่ให้ ล้อเดิมของมันหลุดออกมาจาก ฐานของ รถนะครับ เราก็เอา ชุดล้อยางอันใหม่ ใส่เข้าไปแทนอันเดิมนะครับ จะพอดี ล้อที่ได้มานี่พอดีกับ ฐานของรถเลยนะครับแล้วเราก็เอาเหล็กที่ค้ำ ระหว่าง ฐานรถ กับล้อเนี่ยมาใส่ไว้ตามเดิม ร้อย ได้เหมือนเดิม แล้วเราก็จะทำการประกอบเข้าไป เรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว ก็ เป็นล้อเปลี่ยนเป็นล้อยางละ โอ้